ครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ พี่ป้าน้าอา ลูกๆหลานๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ บุญร่วมมีดหมอนะครับ ก็ได้มานำเสนอ มีดหมอของหลวงพ่อเดิมสองเล่มนะครับ เรียกว่าเป็นมีดพกพาขนาดใหญ่นะครับ 11 นิ้วกว่าๆนะครับ ใบ 7 นิ้วนะครับ ถ้าไซส์ของเขาก็ 12 นิ้วนะครับ เพราะว่าใบ 7 นิ้วแบบนี้นะครับ ด้ามงาฝักไม้เหมือนกันทั้งสองเล่มนะครับ ยุบเดียวกันนะครับ ลายเงินแปะตังนะครับ นี่นะครับ เล่มแรกนะครับ เราออกมาให้ดูกันนะครับ นี่นะครับ เล่มแรกนะครับ โอ้โห สวยงามนะครับ ดูครับ ไม้เก่าแบบนี้นะครับ ด้ามงานะครับ นี่นะครับ งาเก่านะครับ ถูกจับถูกใช้บ่อยๆนะครับ ก็จะฉ่ำเหมือนน้ำผึ้งนะครับ นี่นะครับ มีดยุคกลางนะครับ ก็จะถูกวางรูปแบบขึ้นมานะครับ แหวนรัดกลั่นมีดตรงนี้เป็นนาคนะครับ แล้วก็เส้นเล็กๆนี่เขาเรียกว่าแหมนะครับ เป็นเงินนะครับ นี่ตรงนี้เป็นแปะตังนะครับ ออกเหลืองๆนี้นะครับ เงินนะครับ สวยงามนะครับ โอ้โห แหม 9 แหม 11 นะครับ นี่นะครับ ดูไม้นะครับ สวยงามนะครับ โอ้โห นะครับ ความเหี่ยวความยุบย่นของไม้นะครับ มีดเล่มนี้เก่านะครับ อายุถึงยุคหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ ไม้เก่านะครับ ดูครับ โอ้โห พอดีเลยนะครับ พกพาขนาดเล็กนะครับ นี่นะครับ เรียกว่าลายนาคเกี้ยวยันตรีนะครับ นี่นะครับ บางคนก็นะครับ หาอยู่นะครับ แต่ก็ยังไม่เจอนะครับ วันนี้เจอแล้วนะครับ นี่นะครับ มีตะกรุดโผล่ขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ ตะกรุดของหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ จึงมีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ มีดของหลวงพ่อเดิมแต่ละเล่มนะครับ บางเล่มก็มี บางเล่มก็ไม่มีนะครับ ตรงนี้เป็นยันต์นะโมพุทธายะนะครับ นี่นะครับ แล้วก็คาถานะครับ มงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ นี่นะครับ ตอกไว้บนอย่างนี้นะครับ โอ้โห ยันต์สามปิดด้วยตัวอุนะครับ นี่นะครับ เหล็กอย่างดีนะครับ เจ้าของรักษาอย่างดีนะครับ ไม่มีสนิมขึ้นเลยนะครับ นี่สวยงามนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ลายนาคเกี้ยวยันตรีนี่นะครับ นี่ยันตรีนะครับ นี่นาคเกี้ยวนะครับ นี่นะครับ ยันต์สามปิดด้วยตัวอุนะครับ โอ้โหนะครับ ดูครับ สุดยอดนะครับ ฝีมือการตอกโดยช่างสอนนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ บนตัวนาคนี้นะครับ เป็นคาถานะครับ พระเจ้า 16 พระองค์นะครับ นี่นะครับ ตอกไว้บนอย่างนี้เลยนะครับ นะครับ หลังนาคอย่างนี้นะครับ นะมะ พะทะนะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ สวยงามนะครับ เหล็กไม่มีสนิมเลยนะครับ เจ้าของรักษานะครับ นี่นะครับ บนสันอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นเหลี่ยมเป็นริ้วอย่างนี้นะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรมานะครับ ที่เบอร์ 088 586 1329 นะครับ นี่นะครับ นาคเกี้ยวยันตรีนะครับ ความหมายก็คือนะครับ นาคเกี้ยวก็ทำให้ครอบครัวรักใคร่กลมเกลียวสามัคคีนะครับ ในหมู่เพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ ในสำนักงานต่างๆนะครับ ดีครับ นาคเกี้ยวยันตรีนะครับ ในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ยงคงกระพันนะครับ ชาตรี ป้องกันคุณไสย ป้องกันมนต์ดำพวกผีปีศาจนะครับ นี่นะครับ ทำน้ำมนต์นะครับ ขับไล่คุณไสย ขับไล่มนต์ดำได้นะครับ เราก็มาดูอีกหนึ่งเล่มนะครับ ด้ามงาเหมือนกันนะครับ นี่โอ้โหนะครับ งาฉ่ำเหมือนกันเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นนาคเหมือนกันนะครับ มีจุดกลางนะครับ นี่นะครับ เล่มนี้นะครับ โอ้โห สวยงามเลยนะครับ ดูไม้นะครับ สุดยอดนะครับ เขาใช้งานกันเห็นป่ะครับ เส้นแหมตรงนี้ขาดออกไปสามเส้นเลยนะครับ นี่นะครับ พกนะครับ คนสมัยเก่าเหน็บกับเอวนะครับ นี่นะครับ มีดเล่มนี้นะครับ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ นี่ เรียกว่าเป็นมีดขุดว่านนะครับ แบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นมีดขุดว่านนะครับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ ดูครับ ความเก่านะครับ นี่ สวยงามเลยนะครับ ใหญ่อ้วนบึ๊บเลยนะครับ เราก็มาดูบนใบมีดกันนะครับ นี่นะครับ โอ้โห ลายสวยงามนะครับ ตอกไว้แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ฝีมือของช่างสอนนะครับ แบบนี้นะครับ ตอกไว้แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ในตำรานะครับ เขาบอกไว้นะครับ ลายมือของช่างสอนนะครับ แบบนี้นะครับ นี่สวยงามสุดยอดนะครับ ตอกไว้ตรงนี้นะครับ พ.ศ. 2456 นะครับ คิดดูเอานะครับ เกือบ 100 ปีนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ลายนะครับ กนกลายไทยนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ตอกไว้หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ลายตอกลึกๆ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ เรียกว่ามีดขุดว่านนะครับ แบบนี้นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ โอ้โห นะครับ เห็นไหมครับ เหล็กอย่างดีนะครับ นะครับ เหล็กอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ตรงโคนมีดอย่างนี้นะครับ มีตะกรุดทะลักขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ สุดยอดนะครับ ไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยนะครับ นี่นะครับ เขาพกพานะครับ มีดขุดว่านนะครับ สมัยนั้นนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ ได้เอามีดนะครับ ทำขึ้นมาแล้วก็ไปขุดว่านรักษาผู้คนนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ นะครับ เพื่อไม่ให้เจ้าของยานะครับ หรือว่าที่รักษายาอยู่นั้นนะครับ นะครับ หนีออกไปแล้วจะไม่เป็นยานะครับ ตัวยาจะอ่อนลงอะไรเงี้ยนะครับ เขาจึงทำมีดขึ้นมานะครับ นะครับ มีดอาคมเล่มนี้นะครับ นะครับ เจอยาเขาก็กรีดรอบต้นยานะครับ แล้วก็จิ้มนะครับ เอายา ตัดเอายาอย่างนั้นนะครับ นะครับ เปิดคมนะครับ เพื่อการตัดนะครับ แล้วก็หั่นนะครับ เอามาหั่นยานะครับ สับสับสับอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ต้มให้ผู้คนกินนะครับ ตอนนั้นมีโรคระบาดนะครับ นะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ โอ้โห นะครับ ดูลายสวยงามนะครับ นะครับ เอามาแล้วก็มาหั่นนะครับ แล้วก็สับนะครับ เป็นชิ้นๆ นะครับ แล้วก็ต้มรักษาผู้คน ตอนนั้นมีโรคระบาดนะครับ นะครับ หลวงพ่อเดิมก็ได้คิดค้นขึ้นมานะครับ นะครับ เพื่อไม่ให้ตัวยานั้นอ่อนนะครับ ยานั้นจะมีเจ้าของนะครับ มีสิ่งรักษาอยู่นะครับ ของรักษายาอยู่นะครับ แล้วก็มีมีดหลวงพ่อเดิมไปกรีดรอบไว้อย่างนี้นะครับ เพื่อไม่ให้นะครับ ยา ตัวยานะครับ เจ้าของผู้นั้นนะครับ นะครับ ยาสิ้นสภาพไปนะครับ จึงมีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ นี่นะครับ เข้าดงเข้าป่านะครับ ป้องกันภัยร้ายต่างๆ นะครับ สัตว์ร้ายอสรพิษนะครับ นี่นะครับ มีดหลวงพ่อเดิมนะครับ ในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ยงคงกระพันชาตรีก็เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ป้องกันคุณไสยมนต์ดำพวกผีปีศาจนะครับ นี่นะครับ สุดยอดนะครับ ไม่ใช่หาง่ายๆนะครับ มีจำนวนน้อยนะครับ มีดของหลวงพ่อเดิมลักษณะขุดว่านแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรมานะครับ ที่เบอร์ 0885861329 นะครับ นี่นะครับ นี่สุดยอดเลยนะครับ ระยาวรวมด้ามนะครับ 11 นิ้วกว่าๆนะครับ เกือบๆ 12 นะครับ เฉพาะใบ 7 นิ้วนะครับ นี่สวยงามนะครับ โอ้โหนะครับ สนใจก็โทรมานะครับ ที่เบอร์ 0885861329 นะครับ นี่นะครับ แน่นเปี้ยไม่มีโยกไม่มีคลอนนะครับ แน่นปึ๊กเลยนะครับ นี่สวยงามนะครับ งาท่อนใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ สนใจเล่มไหนนะครับ ก็โทรมาที่เบอร์ 0885861329 นะครับ วันนี้นำเสนอ 2 เล่มนะครับ 2 รูปแบบนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ แบบไหนก็โทรมานะครับ ที่เบอร์ 0885861329 นะครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับ แอดไลน์มานะครับ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ส่วนท่านที่เข้ามากันใหม่ๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์กดไลค์กดติดตามไว้นะครับ เผื่อคลิปข้างหน้านะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ